อานนท์ออนไลน์นะครับเป็นนักเรียนสัมมนาในรุ่นที่ 2 จาก Webminar นะครับของ oppaesan เมื่อวานนี้เองนะครับได้รับข้อมูลทางการตลาดที่ดีมากนะครับเป็นสิ่งที่เราไม่เคยได้รู้มาก่อน ว่าลักษณะของการตลาดออนไลน์มันจะมีข้อมูลและขั้นตอนอะไรเป็นแบบนี้นะเราก็ได้เอาไปใช้ต่อในอนาคต แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคอร์สหน้านะครับขอบคุณสำหรับคอร์สดีๆแบบนี้ครับ